สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสาวหัวร้อนกระทืบเบนซ์ทำชาวบ้านแตกตื่นพอรู้ความจริงแห่สงสารเมื่อเร็วๆนี้ณศูนย์การค้าแห่งหนึ่งในเมืองหัวเป่ยมณฑลอันฮุยของประเทศจีนเกิดฉากทะเลาะวิวาทสุดตื่นตาบนถนนส่งผลให้รถติดเป็นแนวยาวตามรายงานภรรยาได้พาลูกไปซื้อของกับเพื่อนเธอบังเอิญเห็นรถ Mercedes-Benz เบนซ์สีดำของสามีจอดอยู่ด้านนอกตอนแรกเธอคิดว่าสามีออกมาทำงานแถวนี้แต่เมื่อเข้าไปใกล้ก็ต้องตกใจเมื่อเห็นสามีกำลังอยู่กับกิ๊กสาวภรรยาโกรธมากเธอกระโดดขึ้นไปบนรถและทุบกระจกด้วยวัตถุแข็งจากนั้นก็กระชากที่ปัดน้ำฝนอย่างรุนแรงและใช้มันทุบหน้าต่างไปเรื่อยๆจนกระทั่งกระจกแตกเป็นรูขนาดใหญ่ซึ่งขณะนั้นมือของภรรยามีเลือดออกแต่ดูเหมือนเธอจะไม่เจ็บปวดเพราะอารมณ์หึงหวงนั้นรุนแรงกว่าภรรยาของเพื่อนช่วยถ่ายวิดีโอไว้เป็นหลักฐานหลังจากนั้นเธอก็เรียกทั้งสองคนลงจากรถแต่ทว่าพวกเขาไม่กล้าและยังคงนั่งอยู่ในรถต่อไปการกระทำของภรรยาเรียกความสนใจจากผู้คนที่สัญจรไปมาพวกเขาเข้ามามุงและถ่ายรูปทำให้การจราจรติดขัดและเนื่องจากไม่ทราบที่มาอย่างชัดเจนชาวบ้านบางคนจึงบอกให้โทรแจ้งตำรวจว่าเธอทำลายข้าวของเธอที่ได้ยินดังนั้นก็หันมาตอบอย่างทันควันว่าจะเรียกตำรวจทำไมนี่มันรถของฉันโดยภรรยารู้ว่าสามีแอบนอกใจเธอไปหากิ๊กสาวมานานพวกเขาลักลอบมีความสัมพันธ์กันมา3 ปีแล้วเธอเคยจับได้และขอให้เขาหยุดแต่เขากลับทำผิดสัญญานั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเธอถึงโกรธมากเมื่อจับได้นอกจากนี้ภรรยายังกล่าวอ้างอีกว่าถึงแม้รถ Mercedes-Benz คันนี้จะจดทะเบียนในนามสามีแต่ก็ถือว่าเป็นทรัพย์สินร่วมของทั้งคู่ดังนั้นเธอจึงกล้าทุบรถต่อหน้าสาธารณชนขอขอบคุณข้อมูลจาก thainewsonline.com ขอบคุณค่ะ